สวัสดีครับ ช่องกาฟิวส์ ลำเพลิน Official ครับ วันนี้น้องกาฟิวก็มาแก้บนนะครับ บนไว้ให้ได้เป็นศิลปินในวงนะครับ ตอนนี้ก็ได้เป็นแล้ว ร้องเล่นเต้นรำก็มาแก้บนนะครับ พระพิฆเนศนะครับ ดอกพวงมาลัยดอกไม้ 99 พวง แล้วก็พระภูมิเจ้าที่นะครับ ภูมิเจ้าที่ก็ 99 พวง พระพรหมนะครับ ก็ 99 พวง แล้วก็ศาลตายายนะครับ นี่ครับ น้องก็มา แก้บน ครับ มีดอกไม้ก็จะ เหลืองเรืองรอง ดาวเรืองด้วย รุ่งเรือง ครับ ก็เหลืออันสุดท้ายครับ พระแม่ธรณี
19
พอดี
เลขสวย19
เหลือ 19พอดี พระแม่ธรณีวันนั้นไม่ได้บน แต่ว่ามาแล้ว
ก็ไหว้
ก็ไหว้ด้วย วันนั้นลืมดู ผมบอกลืม แต่วันมานี้ก็มาให้พระแม่ด้วยนะครับ ไปที่บนนั้นได้ปะ
วางไว้ที่ตักแม่ก็ได้
ตักก็ได้นะ ทำเนี่ย
พาดเลยก็ได้ลูกจับสองแยกแล้วก็พาดไว้ลูก
จับสองอัน นั่นแหละ แล้วก็พาดไว้
หน้าเลยลูก
นั่นแหละ โอเคครับ นี่ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ ช่องกาฟิวส์ ลำเพลิน Official นะครับ รับคลิปนี้ ก็ไปกดติดตามหน่อยนะครับ มีคลิปลงแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะไปลงนะครับ สวัสดีครับ